อร่อยเฮียนะครับ
อ๋อ
รถครับรถครับเราจับเลยต่อจับเลยครับ
อ่าอ่าอ่า จากเจ๊กครับจากเจ๊กขอร้องครับ
เสือกไอ้ควายเสือกไอ้เหี้ย
เอาคุยอะเสือคุยอะมึง
ไอ้เหี้ยเสือกมึง
อ่
มึงกับกูปะล่ะมึงกับกู
หาดัง
า
ปะล่ะ
เสือกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันเลื้อนตลอไปจับหน่อย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะมึงเป็นเฮียอะไรวะ
เป็นพ่อมึงอะ คุยอะสัตว์ มึงเป็นอะไรยิงกู
ชน ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงชนไหมอ่ะมึงชนไหมอ่ะ
เอาคุยอะ
มึงต่อย
มามามานะจบปูนจบปูน เมียเมียมีปูนปะ ไปไปไป ไอ้เหี้ยรถไม่ได้ขึ้นนาทีอะ ขี่ควยแล้วไอ้เหี้ย มามาจับปูนจับปูน ไม่โทษโทษ โทษโทษโทษ
เฮ้ยพี่ ครับ
ฮะ
ครับ
อะไรนะ
ใจเย็นครับใจเย็น เบาเบาเบา
อะไรนะ
ซ่อมรถครับ
ทำอะไร
ไม่ไม่มีอะไรพี่ อุ้ย บึงใหญ่เกิน
เอาหยอกหยอกหยอกไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
ผมถืออะไรอยู่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อะไรนะ
อ่ะ
อะไรนะ
อะไร
เอา
เอ้ยกดผิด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 
เอา อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้บอกอะไรนะ
กดผิดกดผิดกดผิด
รู้แล้วรู้แล้วรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปเปล่า ไปเปล่า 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 ไปไหม ไปเปล่า ไอสัตว์กูถามมึงไปไหมเหี้ย